ดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมารีวิวนูเทลล่านั่นเอง
ว้าว นี่คือนูเทลล่าของน้องพีนะครับ
ใช่ มันเป็นรากผมมันเป็นรูปเหมือนขนมปังเลย
เดี๋ยวเราลองแกะดูดีกว่า เป็นนูเทลล่าบีเลตตี้นะครับผม
แค่ ใช่ เป็นวิตามินดีอย่างนั้นแหละ
เราลองดูข้างในกันดีกว่าว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะ
เป็นขนมปัง
เดี๋ยวเราหันหน้ามาดูสิหันหน้ามา นี่ไง
มันเหมือนขนมปังฝรั่งอะ
ลองดูดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไง
เป็นช็อกโกแลต
ข้างในก็จะเป็นช็อกโกแลตนะครับ
อือหือ
แล้วก็เป็นเหมือนเวเฟอร์ใช่ไหมครับ หรือว่าเป็นขนมปัง
ใช่ใช่ใช่ เป็นเวเฟอร์ อืม
กรอบอร่อยมากๆเลยนะครับ
อร่อยมากๆ
รู้สึกว่าน้ำลายปากจะไหลแล้วนะ <laughs> เห็นน้องพีกินแล้วปากน้ำลายไหลเลยนะครับผมโอ้ดูน้องพีกัดเอากัดเอาเลยนะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับโอ้โห เคี้ยวไม่หยุดเลยนะครับผมนี่คือการทำ challenge เคี้ยวไม่หยุดเลยนะครับ <laughs> อร่อยมากๆเลยนะครับ โอ้โห ดูกินกันใหญ่เลย เคี้ยวกรอบอร่อยมากๆคุณไม่พูดอะไรบ้างเหรอครับมีแต่กินอย่างเดียวเลย โอ้ กินหมดเกลี้ยงเลย ไม่พูดอะไรเลย ยกนิ้วให้หมายความว่า
สุดยอด อร่อยมาก กำลังจะพูด เดี๋ยวจะคอ กินเยอะมากกินแบบงามงามงามเข้าไปเลย
ก็คือน้องพีเคี้ยวไม่ทันแล้วนะครับผมตอนนี้ครับ
ช็อกโกแลตเข้มข้นมากเลย ถ้าเกิดใครเจอนี้นะ สามารถซื้อได้ตามร้านทั่วไปนะ ที่เป็นร้านขายขนมอะไรอย่างนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกด subscribe นะครับท่านผู้ชม
ฝากกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีคร
บ๊ายบัาย
บ
อันนี้คืออร่อยที่สุดแล้ว